สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าสุโขทัยนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ ที่ให้ดูเป็นภาพนะครับ เป็นอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลมากครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีรถบริการครับ รถเช่าบริการ มีทั้งรถที่มีไกด์นำด้วย แล้วก็ รถส่วนตัว เช่าส่วนตัว แล้วก็เช่า Family นะครับสำหรับวันนี้มาด้วยกัน 4 คนครับ ก็ตกลงกัน เช่ารถกอล์ฟครับในราคา 300 บาท นะครับ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 25 นาทีนะครับ เพราะว่าถ้าจะเดินเอาในช่วงที่แดดกำลังร้อนๆนี่ ก็คงจะได้ที่เดียวนะครับมัวแต่ถ่ายภาพอีก <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตกลงเช่ารถครับ300นะครับ 1 ชั่วโมง 25 นาที จุดแรกนะครับก็มาที่ พระบรมอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ตามที่ประวัติทราบกันมานะว่าตัวหนังสือที่เราใช้กันปัจจุบันนี้ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ด้วยอาศัยพระบารมี ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและทรงปรีชา ทรงให้ประดิษฐ์อักษรไทยนะครับ ซึ่งเรียกว่าลายสือไทย ครับตั้งแต่พ.ศ. 1822 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ ครับ อุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าสุโขทัยนี้ ทางองค์การยูเนสโกรับว่าเป็นมรดกโลกนะครับ ตั้งแต่พ.ศ. 2534 นะครับ มีอาณา เขต นะครับ บริเวณครอบคลุมไป ทั้งหมด 70 กว่าตารางกิโลเมตรนะครับ ถ้าไปทางเหนือก็จะไปครอบคลุมถึงศรีสัชนาลัยศรีสำโรงสวรรคโลกนะครับ แต่ถ้ามาทาง ใต้ตะวันตกก็เป็น ครอบคลุมไปจนถึงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันนี้ก็เป็นศาสตร์ศรีสวัสดิ์นะครับ ศาสตร์ศรีสวัสดิ์ที่เป็น background ในช่วงงานลอยกระทงครับ แล้วก็มีสระน้ำอยู่ด้านหน้า ก็จะเห็นแสงสีบรรยากาศ ประเพณีลอยกระทงสุโขทัยนี่เป็นที่เลื่องลือชานะครับ ใครก็อยากมาเที่ยว นะครับ ก็ประดับประดาไปด้วย วัดวาอารามต่างๆนะครับ ที่ อยู่ใน สมัยก่อนอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ถ้านึกจินตนาภาพไปแล้ว 700 กว่าปีก็คงจะ อลังการงามตานะครับ มีการขุดคลอง ทำขนบกั้นน้ำด้วยนะครับ และต่อมาครับก็มาถึงวัดหลักนะครับ คือวัดมหาธาตุดูแปลนนะครับ ดูแปลนของวัดมหาธาตุ นะครับ วัดมหาธาตุก็มีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ทุกมุม ของ สีมานะครับ ก็จะ มีเจดีย์ฐานสูงแล้วก็ ใหญ่มากครับ มีพุทธรูปตั้งอยู่ทั้ง4ด้านนะครับ แล้วก็นี่เป็นวัดมหาธาตุหลักมีพุทธรูป ที่ใหญ่โตมโหฬารมากครับ แล้วก็นี่ด้านหลัง ครับ พระพุทธรูปที่เคยประจำอยู่ที่นี่นะครับ เป็นพระพุทธรูปทองสำริดเนื้อแท้นะครับ ใหญ่โตมากครับ แต่ปัจจุบันนี้ได้ย้ายไปอยู่ที่วัดสุทัศน์ เทพวรารามนะครับ เสาชิงช้าหลวงพ่อโตหรือว่าพระศรีสักยมุนีนะครับ เท่าองค์นี้แหละครับ ใหญ่โตมากครับ แต่องค์นี้น่าจะเป็นจำลองมา แทนที่นะครับ อันนี้ทางด้านหลัง ครับ สวยทุกมุมครับ เพราะว่าคนที่มาด้วยกันนี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ แยกกัน เพราะต่างคนต่างแยกมุมถ่ายภาพ ต่อมาก็ไปที่วัดศรีชุมครับ ห่างจาก อุทยานประวัติศาสตร์ไป ประมาณ 800 เมตรนะครับ มาที่วัดศรีชุม ซึ่งวัดศรีชุมนี้ก็มีตำนานเล่ากันมานะครับ มากมายนะครับ บอกว่าเป็น วัดที่มีพระพุทธรูปพูดได้นะครับ องค์ใหญ่มากครับ มีกำแพง ผนังล้อมรอบนะครับ ด้านบนสันนิษฐานว่าก็คงจะมี โดมมุงอยู่นะครับ แต่ด้วยอาศัยเก่าก็เลย พังลงบ้างไม่ซ่อมนะครับ เป็นการอนุรักษ์ของมรดกโลกไปเลยนะครับ แล้วด้านหน้านั้นก็มี ต้นมะม่วงนะครับ อายุ 200 ปี ครับ อันนี้ก็เป็นพุทธรูปที่มีตำนานว่า พูดได้นะครับ ก็อีกตำนานก็บอกว่าเป็นกุศโลบาย นะครับของ ครับเป็นกุศโลบายของพระมหากษัตริย์ หรือเจ้าครองเมืองที่จะนำทหาร ออกรบหรือป้องกันเมืองนะครับ ก็จะนำทหารมา ประจำที่นี่นะครับ แล้วก็จะให้ทหารตั้งสัจจปฏิญาณเพื่อที่จะ ปลุกให้มีการแสดงการความกล้าหาญนะครับ เพื่อปกป้อง เมืองนะครับ ครับในบริเวณผนังกำแพงนะครับ ก็มี อุโมงค์นะครับ รูอุโมงค์ แล้วก็มีรูเล็กๆนะครับ ถ้าพูดแล้วเสียงจะสะท้อน เหมือนเสียงออกมาจากพระพุทธรูปนะครับ นี่ก็เป็นกุศโลบายให้กำลังใจกับทหารนะครับ ครับอีกตำนานหนึ่งก็บอกว่ามีอุโมงค์ใต้ดินนะครับ สามารถหนีข้าศึกออกไปถึงศรีสัชนาลัยนะครับ40 กว่ากิโลได้นะครับ ใต้ดินจึงเรียกว่าพระร่วงดำดินนะครับ สุดท้ายครับก็มาของที่ระลึกนะครับจับจ่ายซื้อของมีชุดสวยๆนะครับสำหรับคนไทยและนักท่องเที่ยวนะครับ ครับผิดพลาดประการใดในเรื่องข้อมูลต่างๆก็ขออภัยนะครับก็สามารถค้นได้ใน Google นะครับ ครับที่จะลืมไม่ได้นะครับมาเที่ยวสุโขทัยเมืองเก่า ก็ต้องมาอะไรครับ ซื้อของที่ระลึกนะครับเสื้อหม้อห้อมอย่างนี้ครับสไตล์สุโขทัยก็มี แล้วก็ ลืมไม่ได้ครับอย่าลืมแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกินนะครับซึ่งมีรสชาติ เป็นที่เลื่องลือดือชาแหละครับ ในแบบฉบับของจังหวัดสุโขทัยนะครับสวัสดีครับ